เอาสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ รายวิชาต่อไปนะครับก็จะเป็น วิชาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นอีกรายวิชาหนึ่งที่ เอามาใช้ในการสอบ V NET ในปีนี้นะครับ แต่จริงก็สอบทุกปีนะครับ นักเรียนทุกคนได้รับชีตนะครับชีตที่ที่แจกให้นะครับ เป็นเนื้อหาที่สรุปมาแล้วนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้สรุปให้แล้วนะครับ เอามาดูนะครับ ความหมายของคำว่าชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับมาจากคำว่าอะไรนะครับ อาชีวอนามัยนะครับมาจากคำว่าอาชีวะ บวกกับอนามัยนะครับ ก็จะรวมกันนะครับเป็น เป็นอะไรครับเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับ กับอะไรครับ เกี่ยวกับ การประกอบอาชีพนะครับ ที่ ที่ดูแลเรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับเป็นหลักครับเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องความปลอดภัย ทั้งทางร่างกายและ จิตใจนะครับแล้วก็สังคมนะครับ ทีนี้นะครับสถิตินะครับดูสถิติก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เกี่ยวความปลอดภัยนะครับว่า อวัยวะของเรานี่มีส่วนใดนะครับที่ได้รับอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับมากที่สุด อะไรครับที่ได้รับอุบัติเหตุมากที่สุด นิ้วมือนะครับนิ้วมือนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องใช้นิ้วมือนะครับเป็นหลักนะครับเป็นหลักเลยนะครับ รองลงมาคือคืออะไรครับ คืออะไรครับ ดูดีนะครับอะไรครับ อะไรครับ ตานะฮะตาใช่ไหมครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็น มือนะครับมือกับนิ้วมือนี่ไม่เหมือนกันนะครับ อันดับที่สามนะครับอันดับที่สี่ก็จะเป็น เป็นอะไรครับ เป็นเท้านะครับ เป็นเท้านะครับที่ได้รับบาดเจ็บ ก็จะมีทั้งหมดสิบอันดับนะครับก็ไล่เรียงไปตามนี้นะครับ
โอเค พวกเราช่างยนต์ใช่ไหมครับ อ่า ปีที่แล้วเคยเห็นอุบัติเหตุของเด็กอิเล็กหรือไงใช่ไหม เห็นไหม ที่นิ้วโป้งเขาขาดไปนิ้วหนึ่ง ฮะ ช่างไฟ ช่างไฟปีสองนะ โดนสเตอร์ครับ โซ่สเตอร์มอเตอร์ไซค์เนี่ยหนีบเข้าไป ตรงนี้ขาดเลยครับ หนึ่งข้อ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับ ของช่างยนต์ก็ระมัดระวังไว้นิดนึง
เอาต่อนะครับ สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ มันจะเกิดจากตัวเองนะครับ มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งจากความเหนื่อยล้านะครับ ความเหนื่อยล้านี้มันสามารถทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ในระหว่างที่การทำงาน ในระหว่างการทำงานก็ดีนะครับสองครับขาดประสบการณ์ครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีประสบการณ์เนี่ยมันจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับตัวต่อมานะครับ ก็คือขี้หลงขี้ลืมนะครับ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ช่างยนต์นะครับ ช่างยนต์เน้นเลยนะครับตัวนี้นะครับ การไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับ อยู่ในโรงงานนี่มันมีกฎมีระเบียบนะครับ ถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ อาจนำพามาถึงชีวิตนะครับ ชีวิต ความเกียจค้านนะครับ ความเกียจค้านนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือเวลาทำงานนี่อาจจะไม่ตั้งใจทำอาจจะเหม่อลอยคิดถึงใครก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวต่อมานะครับ คือการประมาทนะครับ การประมาทเลินเล่อนี่มันจะทำให้เรานี่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ หรือตัวต่อมานะครับ การอวดเก่งนะครับอวดเก่งอวดเด่นอะไรพวกนี้นะครับ ว่าเรานี่แน่นะครับจริงๆนี่ไม่ใช่นะครับ การโมโหนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้จักสงบสติอารมณ์นะครับ ในระหว่างการทำงานมันอาจจะเกิดงานเสียงานติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่จะนำมาซึ่งอุบัติเหตุซึ่งเกิดจากตัวเราเองนะครับ สาเหตุต่อไปนะครับ การเกิดอุบัติเหตุมีอะไรบ้างนะครับ ในระหว่างการทำงานนะครับหนึ่งนะครับ การสูดแก๊สยกตัวอย่างเช่น ในระหว่างที่สมมติเราเชื่อมนะครับ งานเชื่อมนะครับ หรืออยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารพิษหรือพวกแก๊สต่างๆ ที่อยู่ในกระบวนการผลิตนะครับ การหกล้มลื่นล้มนะครับ การที่ใช้เครื่องนะครับ โดยประมาทเลินเล่อแล้วโดนเครื่องนี่มันอาจจะดึงมือเราเข้าไปเหมือนอาจารย์โจ้พูดตะกี้นะครับ การไม่ระมัดระวังนะครับเราอาจจะทำงาน แล้วเดินไปสะดุด สะดุดเครื่องหรือเคยเดินชนกระจกไหมครับ นะครับไอ้พวกนี้นะครับเป็นต้นนะครับการถูกไฟฟ้าดูดอย่างนี้นะครับสาเหตุนะครับ
ไอเรื่องสูดแก๊สนี่ผมก็มีประสบการณ์ตรงนะครับ ก็คือ ชิ้นงานที่ผมทำเนี่ยมันเป็นแผ่นเหล็กชุบแข็งทีนี้ที่เขาชุบมาเป็นสารที่เขาใช้ชุบเนี่ยเป็นตัวเกลือไซยาไนด์ พอเวลาเราไปอบอ่อนใส่ในเตาอบ เนี่ยมันก็จะเกิดแก๊สที่เป็นแก๊สของไซยาไนด์ขึ้นไซยาไนด์เป็นสารพิษร้ายแรงนะครับ มีพนักงานผู้หญิงเขาก็ไปเปิดเตาทีนี้ปกติเนี่ย ขั้นตอนการเปิดเตาเขาจะให้รอสามนาที ก่อนที่จะเข้าไปหยิบชิ้นงานเขาเปิดปุ๊บแล้วเขาก็ไปหยิบ ตายคาเตาเลยครับ ก็เรียบร้อยก็ต้องไปงานศพกันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่มีอะไรครับเปิดเตาแล้วก็คือเดินเข้าไปหยิบธรรมดาเขาก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตคาเตา ก็ ระวังครับ ช่างยนต์นี่อาจจะได้เจอเพราะว่าชิ้นส่วนที่ชุบแข็งมีเยอะ พวกเพลาข้อเหวี่ยงพวกอะไรเนี่ยผมเคยเจอพวก คนที่เขามาจากนิสสันหรือว่ายามาฮ่าเนี่ยเขามาเรียนพวกชุบแข็งอยู่ จะสัมผัสกับสารพวกนี้ถ้าเราได้ทำงานในด้านอุตสาหกรรมนะครับ
เอาต่อนะครับต่อไปนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบของ ระบบการจัดการเมื่อนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับเราจะทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าการทบทวนสถานการณ์นะครับ การทบทวนสถานการณ์นะครับ ว่า ไอเหตุที่มันเกิดนี่มันเกิดจากอะไรนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมาเป็นกรอบกำหนดนโยบายนะครับด้านความปลอดภัยว่าที่มันเกิดนี่เราจะออกกฎเพื่อป้องกันให้มันไม่ให้มันเกิดนี่อย่างไรนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางแผนนะครับวางแผนการทำงานการนำไปใช้ การปฏิบัติเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการประเมิน การทบทวนการจัดการที่ เราวางวางมาทั้งหมดเนี่ยนะครับการกำหนดนโยบายต่างๆการวางแผนการนำไปใช้ ว่า มันใช้แล้วได้ผลไหมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับ มีการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้เหตุนี้มันเกิดขึ้นมาอีกนะ ต่อไปนะครับเป็นการสภาวะการทำงานที่ไม่ปลอดภัยนะครับ สภาวะการทำงานที่ไม่ปลอดภัย มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเกิดจาก ตัวเราเองหรือตัวพนักงานเองนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วถ้าว่าอาจจะเกิดจากความอ่อนล้าความประมาทอะไรพวกนี้นะครับ สองนะครับสิ่งแวดล้อม ในการทำงานสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ มันอาจจะ สถานที่อาจจะระบบระบายอากาศอาจจะไม่ดีนะครับหรือว่า มีพนักงานอยู่เยอะเกินไปเครื่องจักรมากเกินไปนะครับสถานที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเสริมสร้างความปลอดภัยนะครับด้วยหลัก สาม อี นะครับ E ตัวแรกก็คือ Engineering รู้จักไหมครับ Engineering รู้จักไหมครับช่างยนต์รู้จัก Engineering ไหมครับ คืออะไรครับ คืออะไรครับ Engineering ก็คือนะครับหน่วยงานของวิศวกรรมนะครับ เขาจะทำหน้าที่คอยควบคุมออกแบบอะไรต่างๆนะครับ สอง Education ก็คือการศึกษานะครับการศึกษา ตัวสุดท้ายนะครับ Enforcement นะครับก็คือการออกกฎระเบียบต่างๆนะครับ อันนี้คือหลักที่จะมาเสริมสร้างความปลอดภัยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานนะครับ สาเหตุพื้นฐานนะครับที่เอื้อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับมีอะไรบ้างนะครับ การบริหารจัดการนะครับอันนี้สำคัญนะครับ การบริหารจัดการการควบคุมงานความปลอดภัยนะครับ สองสภาวะของจิตไม่ปกตินะครับ สภาวะของจิตไม่ปกติเป็นยังไงครับ บางคนอาจจะ อาจจะไม่เต็มหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางคนอาจจะเกินก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ ไอ้สภาวะจิตนี่สำคัญนะครับ ต่อไปนะครับสภาวะร่างกายที่ไม่ปกติก็คืออาจจะมีความพิการหรืออะไรที่ อาจจะไม่สมประกอบอะไรพวกนี้นะครับเป็นอาจจะเป็นเหตุอันนี้คือสาเหตุของ ที่จะเอื้อให้เกิดอุบัติเหตุในระหว่างการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้อุบัติเหตุพวกนี้เกิดขึ้นหนึ่งนะครับ เราต้องป้องกันก่อนเกิดเหตุนะครับต้องป้องกันก่อนนะครับ สองนะครับก็คือสังเกตนะครับสังเกตก่อนนะครับสังเกตเสร็จแล้วต้องตรวจสอบนะครับ ช่างยนต์จะขับรถออกไป ซ่อมรถเสร็จนี่เราจะส่งรถให้ลูกค้านี่ เราต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ไม่ใช่ขับไป ได้กิโลหนึ่งล้อหลุดออกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบนะครับ
เอา
มั่นใจนะครับในการลงมือทำนี้ต้องมีความชำนาญนะครับ
ถามช่างยนต์นิดนึงครับสวิตช์เปิดปิดเปิดปิดของเครื่องจักรปกติสีอะไรนะครับ เขียวแดงอะไรเขียวอะไรแดง ถ้าตาบอดสี มันมองไม่ออกแล้วครับถ้าตาบอดสีเนี่ย เห็นเพื่อนทำเครื่องจักรอยู่นี่กดผิด เรียบร้อยนะครับอุบัติเหตุ
เอาต่อนะครับสาเหตุนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับมีอะไรบ้างหนึ่ง การกระทำที่ไม่ปลอดภัยต่อบุคคลนะครับมีอะไรบ้าง การปฏิบัติงานโดย โดยไม่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง หมายความว่านะครับ ให้ทำงานอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าไปทำอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่มีความชำนาญเลยนะครับ ก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ข้อสองนะครับ ซ่อมเครื่องจักรโดยไม่หยุดนะครับ ซ่อมเครื่องจักรโดยไม่หยุดนะครับอันนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญเลย สามนะครับถอดเครื่องป้องกันอันตรายออกนะครับ ข้อสี่ ข้อสี่นะครับเครื่องจักรเร็วกว่าอัตราที่กำหนด ข้อห้าไม่ใส่เครื่องป้องกันอันตรายนะครับ อันนี้ปกติแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยปฏิบัตินะครับข้อห้าเนี่ย ข้อหกนะครับหยอกล้อกันในขณะปฏิบัติงานอันนี้เป็นกฎเหล็กเลยนะครับ ในระหว่างการปฏิบัติงานนี่ห้ามเลยนะครับห้ามหยอกล้อกันเด็ดขาดนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยนะครับ ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย อันนี้ก็จะนำมาซึ่ง อุบัติเหตุที่จะนำมาสู่เรานะครับ ใส่ชุดทำงานไม่รัดกุมนะครับ ใช้เครื่องมือที่ชำรุด ดื่มของมึนเมาในขณะปฏิบัติงานอันนี้สำคัญเลยนะครับ เมาค้างมามาทำงานนะครับ สองนะครับสภาวะการทำงานที่ไม่ปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง อุปกรณ์การผลิต อยู่ในสภาพที่ชำรุดนะครับหมายความว่า เครื่องจักรที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่พร้อมนะครับก็คืออาจจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นที่มันชำรุดเสียหายนะครับ เมื่อใช้งานไปปุ๊บอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ข้อสองนะครับโครงสร้างของอาคาร อันนี้เขาพูดเรื่องของอาคารนะครับที่ไม่มั่นคงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นอาคารนี้อาคารที่เรานั่งอยู่นะครับ ถ้ามันออกแบบมาไม่ถูกตามที่เขาดีไซน์มานะครับอาจจะใช้เหล็กคานสอง นิ้วแต่ว่าผู้รับเหมานี่ อาจจะเป็นลดลงเหลือหนึ่งนิ้วที่เรานั่งอยู่อาจจะพังลงไปในวันนี้ก็ได้นะครับสมมตินะครับ สามนะครับขาดการวางแผนงานความปลอดภัยในโรงงานนะครับ ข้อสี่ การจัดวางสิ่งของนะครับไม่เป็นระเบียบไอ้นี้ก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ พวกเราเคยไปแมคโครไหม เคยไปไหมครับแมคโคร ในแมคโครนี่เขาจะมีการ วางของนะครับเป็นชั้นเป็นชั้นโดยใช้แฮนด์ลิฟต์ยกขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้ามันวางไม่เป็นระเบียบหรือวางไม่ตรงมันอาจจะพังลงมาก็ได้นะครับอันนี้คือการจัดวางนะครับ ข้อห้านะครับการจัดสารเคมี วัตถุไวไฟนะครับไอ้พวกนี้สารเคมีต่างๆบางชนิด มันจะก่อให้เกิด ไฟไหม้เมื่ออยู่ใกล้ความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดเก็บเนี่ยต้องมีสถานที่มีป้ายบอกระบุบอกตำแหน่งนะครับ สถานที่ทำงานที่ไม่ปลอดภัยครับข้อที่หกนะครับสถานที่ทำงานที่ไม่ปลอดภัย ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ข้อเจ็ดนะครับระบบระบายอากาศไม่ดีนะครับ เสร็จแล้วข้อที่แปดอันนี้สำคัญนะครับระบบการเตือนภัยนะครับ อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนี้จะมีระบบการเตือนภัยเมื่อเกิดไฟไหม้ หรือเกิดกลุ่มควันขึ้นภายในอาคารจะมีอุปกรณ์สำหรับ ตรวจจับควันอยู่นะครับ ถ้าบริษัทไหนไม่มีนี่ก็ ความเสี่ยงนี่ที่จะมาเกิดภัยกับตัวเรานี่มีเยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นการสูญเสียครับเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับประการที่หนึ่งนะครับ สูญเสียตามชนิดของการสูญเสียนะครับก็คือการบาดเจ็บ พิการและเสียชีวิตนะครับ ตามการสูญเสียอาจจะนิ้วหายข้อมือหายอะไรพวกนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับสูญเสียทรัพย์สินนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุต้องมีการสูญเสียครับ แม้แต่ เกิดอุบัติเหตุแค่มีดบาดมือก็ต้องสูญเสียนะครับเสียอะไรครับเสียทรัพย์สินต้องเสียเงินไปซื้อพลาสเตอร์มาปิดครับ ต่อไปนะครับเสียเวลานะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนี่ มันจะทำให้เสียเวลามากก็คือต้องมีการมาสอบสวนหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนในครูอยู่ในโรงงานนะครับก่อนจะมาเป็นครูนี่อยู่โรงงานมาเป็นสิบปีนะครับ จากการเกิดอุบัติเหตุนี่จะทำให้เสียเวลามากนะครับต้องไปสอบสวนหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นอะไรนะครับต้องเกี่ยวข้องกับหลายฝ่ายนะครับ ประการที่สองครับจำแนกตามที่ ได้รับการสูญเสียนะครับก็คือการสูญเสียของนายจ้างนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แค่เครื่องหยุดไปสัก ครึ่งวันนะครับสูญเสียไปเป็นสิบล้านนะครับสิบล้านหรือยี่สิบล้านก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บริษัทนะครับ ต่อไปนะครับการสูญเสียของพนักงานที่ได้รับอุบัติเหตุเองนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติงานได้อะไรพวกนี้นะครับ การสูญเสียของเพื่อนร่วมงานนะครับ อันนี้ถ้ามีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับจะทำให้งานนี้หยุดชะงักไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับ การสูญเสียของหัวหน้างานนะครับอันนี้ ถ้าถ้าเกิดแล้วมันจะ พัวพันกันไปทั้งหมดนะครับ รวมทั้งของประเทศชาติด้วยนะครับ ประเภทที่สามครับจำแนกตามผลกระทบนะครับทางตรงและทางอ้อมนะครับ ผลกระทบทางตรงก็คือนะครับที่เห็นเด่นชัดนะครับ ค่ารักษาพยาบาลครับ ต้องเสียแน่นอนนะครับ ค่าทดแทนนะครับ มีอะไรบ้างก็ทำขวัญทำศพนะครับ อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับทางอ้อมนะครับ ค่าดำเนินการตามกฎหมายนะครับหรือค่าซ่อมแซมการทำความสะอาดหรือ การเสียขวัญกำลังใจของ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ ต่อไปเป็นอาชีวเวชศาสตร์นะครับก็หมายถึงวิชา ทางการแพทย์ที่ว่าด้วยสุขภาพของผู้ประกอบอาชีพและผลกระทบ ของงานที่ทำให้เกิดอันตรายนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยนะครับเขาจะว่าด้วยเรื่องโรคที่ เกิดขึ้น กับผู้ปฏิบัติงานนะครับปัจจัยแรกเลยนะครับ ปัจจัยทางกายภาพมีอะไรบ้างพวกเรารู้ไหมปัจจัยทางกายภาพ มีอะไรบ้างครับ ปัจจัยทางกายภาพที่จะทำให้เกิด มีอะไรบ้างครับ ทางกายภาพ แสงสว่าง ก็ใช่ มีอะไรอีกครับแสงสว่างความชื้น มีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกครับ ทางกายภาพ อุณหภูมินะครับ พวกนี้คือปัจจัยทางกายภาพนะครับ ตัวที่สองคือสารเคมีครับ สารตะกั่วสารประหลอดที่เขารณรงค์กันอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สารชีวภาพครับ ก็พวกที่ ที่เขานำมาเป็นผลิตเป็นพวกอาวุธชีวภาพพวก เชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับ ตัวที่สี่นะครับสภาพของงาน ที่ต้องปฏิบัตินะครับ บางคนอาจจะไปปฏิบัติงานที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงนะครับ ลักษณะท่าทางของการทำงานเช่นนะครับ การยกของที่ถูกไม่ถูกวิธี การยกของหนักนี่วิธีวิธีการยกนะครับถ้าเรายกไม่ถูกวิธีอาจจะได้รับ บาดเจ็บ หรือได้รับอันตรายจากงานที่ทำนะครับ ต่อไปครับปัจจัยที่เกี่ยวกับผู้ประกอบอาชีพนะครับ เขาบอกว่าเพศหญิงนี่มีโอกาสที่จะเป็นโรคมากกว่าผู้ชายนะครับ มากกว่าผู้ชายนะครับเพศหญิงนะครับเพราะว่า เพศหญิงนี่ค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับอายุ อายุนี่ก็เกี่ยวนะครับ ผู้สูงอายุนะครับผู้ที่เกิดการแพ้นะครับอะไรพวกนี้นะครับ คนที่มีสุขภาพไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้มากกว่าคนอื่นนะครับ ระยะเวลาการทำงานนะครับในแต่ละวันนะครับ ปกตินี่การทำงานในหนึ่งวันนี่จะประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ถ้า คนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย ถือว่าระยะเวลาแปดชั่วโมงนี่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพ ของผู้ปฏิบัติงานได้นะครับ ระยะเวลาการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเป็นพิษ ก็หมายความว่าบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ ที่เป็นพิษนะครับกรณี บริษัทหรือไปทำงานเกี่ยวข้องกับ สารตะกั่วอะไรพวกนี้นะครับ ความรู้ความเข้าใจถึงอันตรายต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นความไวต่อพิษหรือของแต่ละบุคคลบางคนอาจจะแพ้ง่ายนะครับบางคนอาจจะแพ้ยากอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ข้อที่สองนะครับปัจจัยที่ที่เกี่ยวข้อง กับสังคมและเศรษฐกิจนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับปัจจัยทางสังคมหรือ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ สองปัจจัยทางเศรษฐกิจนะครับเป็นปัจจัยสำคัญมาก ที่ก่อให้เกิดโรคจากผู้ประกอบอาชีพนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปอยู่ในบริษัทที่ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นั้น ส่วนมากนะครับ จะเกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับเพราะว่า ในระบบอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต้องใช้ พวกดีบุกตะกั่ว ในการ บัดกรีหรือเชื่อมวงจรอะไรพวกนี้นะครับ เอาดูเรื่องความเครียดครับ ความเครียดที่จะทำให้ ให้เกิดอันตรายมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งการมองเห็นนะครับ ถ้าเรามองเห็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ดูแล้วมันให้เกิดความเครียดเนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับการได้ยินการได้กลิ่นการรับรสและการสัมผัสนะครับ เมื่อเรา เมื่อประสาทสัมผัสทั้งห้านี่เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับจะก่อให้เกิด อารมณ์ความคิดที่เป็นบวกหรือลบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นต่อตัวเอง ต่อครอบครัวนะครับ ต่อการเรียนหรือการทำงานนะครับและก็ต่อสังคม เอามาดูนะครับยารักษาความเครียด จริงๆแล้วไม่ต้องซื้อนะครับยารักษาความเครียดนะครับ มีอะไรบ้างครับ ยารักษาความเครียดมีอะไรบ้างครับ รอยยิ้มเขาบอกว่ารอยยิ้มที่ พ่อแม่ให้มานะครับ รอยยิ้มที่พ่อแม่ให้มานะ ไอ้นี้ ก็รักษามารถที่จะรักษาความเครียดได้นะครับ เสียงหัวเราะนะครับมีใครไหมที่นั่งอยู่ทั้งวันไม่เคยหัวเราะเลยมีไหม มีไหมครับ มีไหม นั่งทั้งวันไม่หัวเราะเลยมีไหม ไม่ยิ้มไม่อะไรทั้งสิ้นมีไหมครับ ถ้ามีนี่ต้อง ผิดปกติแล้วนะครับ เรื่องตลกนะครับเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรายิ้มหรือหัวเราะได้อันนี้เป็นยารักษาความเครียดนะครับ ครูบอกครูพูดไปว่าเราเดินชนกระจก เลิศหัวเราะไหมครับ ถ้าเราเดินไปชนกระจกแล้วหัวเราะไหม นะครับไอ้พวกนี้อยู่อีกนานนะครับ อยู่อีกนานเลยนะครับ แต่ถ้าใครเดินชนกระจกแล้วไม่ไม่ยิ้มเลยนี่แสดงว่าผิดปกติแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงที่เราชอบหรือเราร้องขึ้นมาเนี่ย มันเป็น เป็นยารักษาความเครียดชนิดหนึ่งที่ทำให้เรา อะไรผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายลงให้ดีขึ้นนะครับ เสียงเพลงเสียงดนตรี นะครับอะไรพวกนี้นะครับแม้แต่ท่าทางต่างๆนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้นะครับ ต่อไปเป็นวิธีนะครับวิธีผ่อนคลายความเครียดนะครับ พวกเราลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะ เพราะว่าให้หลับตานะครับ หลับตาแล้วก็หายใจเข้าไปให้เต็มปอดนะครับ เสร็จแล้ว ให้ปล่อยลมมาทางปากนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ เบาๆด้วยนะครับ ลองทำดูครับ ลองทำดูดิ บางคนอาจจะหายง่วงก็ได้นะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้ลมออกทางจมูกนะครับ ทำสักห้าครั้งนะครับลองดูดิ แล้วจะรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกนะครับ อันนี้เป็น เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นทีนี้มันมีข้อสอบอีกประมาณห้าสิบข้อนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ มีข้อสอบอีกประมาณห้าสิบข้อนะครับให้พวกเราลองลองทำดูนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยให้เลยนะครับ ถ้าใครตอบถูกยี่สิบห้าข้อแสดงว่าสอบผ่านแน่นอนนะครับ